สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ของลุงนิรนามแล้วก็ช่องยาหยีพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าจะมาพูดถึงเรื่องอีกาแสนรู้นะคะ แล้วก็เลขที่อีกาแสนรู้เนี่ยได้ให้มา เพราะว่า ได้มี ผู้ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหลายท่านนะคะที่ได้โชคจากอีกาแสนรู้อันนี้ ซึ่งอีกาแสนรู้นี่คือมาจากไหนยังไงเราเดี๋ยวจะอธิบายเกริ่นๆคร่าวๆให้ฟังนะคะ ก็คือเป็น พระอาจารย์วันหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ในจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ก็ได้กวาดลานวัดโดยปกติทั่วไปได้เห็นลูกกาตกลงมาแล้วก็ปีกหักท่านก็เลย มีความสงสารเกิดความสงสารแล้วก็รับเลี้ยงดูนะคะ ก็เลี้ยงดูร่วมกับลูกหมาในวัดนั่นแหละค่ะเขาก็มีนิสัยที่เป็นกันเองนะคะ เป็นเพื่อนกันกับหมานั่นแหละค่ะแล้วก็ พระอาจารย์ลองให้เขาไป หยิบ ตัวเลขนะคะที่ม้วนอยู่ในกระดาษอย่างนั้น แล้วก็ให้ลองเสี่ยงทายดูก็กลายเป็นว่าถูกไปหลายงวดเหมือนกันค่ะ ก็ผิดตัวเดียวงวดที่แล้วนะคะ แต่ก็งวดนี้ก็ให้เป็นแนวทางก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอแล้วก็ตัวเลขนะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง
เออเออ เออโอ้อะไรเนี่ยพ่อแล้วบ่ อืม พ่อแล้วหกอันเนาะหกโตแล้วดิ โอ้ยหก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  หกแล้วนั่นหกละ โอ้ได้เลขยังเนาะนี่เนาะหกหลักแล้ว
ก็อย่างที่เราได้ฟังเรื่องราวคร่าวๆของอีกาแสนรู้ไปแล้วนะคะแล้วก็เลขที่ได้จากที่ อีกาคาบมานะคะ ก็จะเป็นตัวเลขนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ คือ 581 390 นะคะ ก็ยังไงก็เอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ